ไอ้พวกคนที่ไม่ได้ใช้ iPhone อยากใช้ MagSafe กันใช่ไหมล่ะครับ มันมาแก้ปัญหา Pain Point ครับ ยึดแล้วก็ชาร์จได้ใช่ไหมครับ เฮ้ย ชาร์จแล้วมันร้อน ชาร์จไร้สายแล้วมันร้อน หลายคนเนี่ยน่าจะเห็นงานเปิดตัวของ iPhone 17 Pro และตัว Pro Max ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ แต่มันมีอยู่บางสิ่งบางอย่างที่ Apple เนี่ยอาจจะไม่ได้พูดเยอะในวันเปิดตัวนะครับ นั่นก็คือเทคโนโลยีในการชาร์จไร้สายครับ ที่รอบนี้เนี่ย iPhone นะครับไม่น่าเชื่อไม่แพ้ตัวเก่าแต่อัปเกรดตัวเก่าให้สามารถใช้งานได้ นั่นก็คือเทคโนโลยีในการชาร์จที่เป็นฟังก์ชัน Qi ทู หรือว่าตัว qi ทู นะครับ หลายคนอาจจะเคยใช้งานพวกแท่นชาร์จไร้สายแล้วรู้สึกว่ารำคาญมาก โอ้โห เวลาชาร์จทีนึงใช้เวลานานมากๆ กว่าแบตจะขึ้นกว่าแบตจะเต็มไฟมันเข้าช้ามากนะครับแต่ผมต้องบอกก่อนว่ารอบนี้นะครับ iPhone เนี่ยเขาเปิดตัวให้รองรับโทรศัพท์มือถือได้หมด สอง เวอร์ชันด้วยกันนะครับก็จะเป็นตัว iPhone สิบหก นะครับ สิบหก Pro สิบหก Pro Max แล้วก็ iPhone 17 Pro สิบเจ็ด Pro Max เขาจะรองรับฟังก์ชัน Qi ทู แล้วนะครับทีนี้ถามว่าเฮ้ยแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมใช้ iPhone สิบหก มาเนี่ยผมสามารถใช้งาน Qi ทู ยังไง เพราะผมก็มีอุปกรณ์ Qi ทู อยู่แล้ว แล้วมันใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ วิธีการใช้งานง่ายๆนะครับแค่คุณอัปเดต iOS ยี่สิบหก คุณก็สามารถทำให้กำลังไฟในการชาร์จเนี่ยเพิ่มขึ้นได้นะครับซึ่งรอบนี้เนี่ย iOS ยี่สิบหก ของทาง Apple นะครับเขารองรับไฟได้สูงสุดที่ ยี่สิบห้า วัตต์ด้วยกัน แล้วก็ถ้าใครที่ซื้อตัว iPhone 17 Pro หรือว่าตัว สิบเจ็ด Pro Max นะครับคุณจะสามารถใช้ฟังก์ชัน Qi ทู ได้เต็มประสิทธิภาพมากๆนะครับและทีนี้ความแตกต่างของ Qi หนึ่ง กับ Qi ทู หรือว่าตัว คิว ไอ หนึ่ง กับ qi ทู เนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะครับจริงๆเทคโนโลยีการชาร์จตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า iPhone หรือว่าทาง Apple เนี่ยเป็นการออกมาเปลี่ยนแปลงโลกเลยนะครับ คือ หนึ่ง เรื่องของ MagSafe ครับ หลายคนที่ใช้งานเนี่ยน่าจะรู้สึกชอบ MagSafe มาก เพราะว่าแค่คุณวางแปะมันก็สามารถยึดแล้วก็ชาร์จได้ใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยหลายคนจะเจอปัญหากับว่าถ้าคุณไม่ได้ใช้ iPhone แล้วคุณไม่ได้มีตัว MagSafe เวลาที่คุณจะวางการชาร์จเนี่ยมันจะต้องวางให้ตรงตำแหน่งเป๊ะๆต้องเลื่อนพอดีเรียกได้ว่าคุณวางแบบอึดตึ๊ดตึ๊ดเงี้ยมันชาร์จไม่เข้าเลย คุณจะต้องแบบเล็งให้มันพอดีเลื่อนจนแบบรู้สึกหงุดหงิดสุดท้ายแล้วเสียบชาร์จมีสายมันชาร์จแบตได้เร็วมากกว่านะครับ แต่ตัว Qi ทู ตัวนี้มันมาแก้ปัญหา pain point ครับ ก็คือคุณไม่จำเป็นที่จะต้องวางให้มันตรงตำแหน่งเป๊ะๆ คุณก็สามารถชาร์จเข้าได้ แล้วก็เขาจะมีการเพิ่มแม่เหล็กเข้ามานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Magnetic Power Profile นะครับที่ทำให้มีพลังช่วยยึดให้มันตรงตำแหน่งนะครับ แล้วก็ตัวแม่เหล็กเนี่ยมันจะมีความแรงอยู่ขนาด เจ็ด เอ็น หรือว่า เจ็ด นิวตันด้วยกันนะครับ อย่างวันนี้เนี่ยผมจะเป็นตัวแท่นชาร์จ ไม่ได้เป็นแท่นชาร์จของ Apple เองนะครับ ตัวนี้เป็นแท่นชาร์จของทาง UGREEN นะครับ ซึ่งเขารองรับฟังก์ชัน Qi ทู ซึ่ง Qi ทู เนี่ยถ้าลองซูมดูดีๆ มันมีหลายเวอร์ชันนะครับ ตัวนี้ สองจุดสอง ถ้าคุณอยากจะใช้งานกับ iPhone ให้เต็มประสิทธิภาพต้องเป็น สองจุดสอง แล้วก็สมัยก่อนตัวแท่นชาร์จที่มันเป็นฟังก์ชัน Qi ทู เนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณแบบ สามพัน กว่าบาท ซึ่งค่อนข้างแพงมาก แต่ตัวนี้ UGREEN เปิดมา พันสี่ร้อยเก้าสิบ ซึ่งไม่ใช่ราคาขายจริงครับผมลองไปดูตามแอปนู้นนี้นั้นนะครับ แปดเก้าร้อย บาทคุณซื้อได้แล้วถือว่าราคาค่อนข้างถูกมากทีนี้ถามว่ามันดีอย่างไรแล้วคุณควรที่จะต้องเปลี่ยนไหมนะครับอย่างแรกเลยนะครับ Qi ทู ชาร์จเร็วขึ้น ยี่สิบห้า วัตต์จากเมื่อก่อน ห้า วัตต์ เจ็ด วัตต์หรือถ้าสมมุติเป็น Qi หนึ่ง หรือว่า Qi ทู ที่ยังไม่ได้อัปเดต iOS นะครับจะอยู่แค่ประมาณ สิบห้า วัตต์เท่านั้นตอนนี้กลายมาเป็น ยี่สิบห้า วัตต์ ยี่สิบห้า วัตต์ความเร็วขนาดไหนคุณลองนึกถึงภาพ iPhone สิบสี่ iPhone สิบห้า ครับแล้วคุณเสียบสายชาร์จเทคโนโลยีการชาร์จไร้สายตอนนี้เทียบเท่ากับการชาร์จมีสายของ iPhone สิบสี่ iPhone สิบห้า ได้แล้วนะครับแล้วก็เรื่องของการชาร์จความร้อนจะลดลงนะครับแล้วทีนี้ถ้าสมมุติคุณซื้อแท่นชาร์จ Qi ทู มาเนี่ยสามารถใช้งานกับตัวมือถือที่รองรับ Qi หนึ่ง ได้ไหมได้นะครับคุณสามารถใช้งานได้ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดแล้วก็ตัวแท่นชาร์จตัวอย่างวันนี้ใครที่จะเลือกซื้อแท่นชาร์จไร้สายผมแนะนำนะครับอันนี้อาจจะเป็นบั๊กของ iPhone เลยก็ว่าได้เขาเปลี่ยนวัสดุใหม่เป็นตัวอลูมิเนียมนะครับทำให้ตัวนี้มันเป็นรอยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับดังนั้นเวลาที่คุณจะหาที่ชาร์จไร้สายผมแนะนำว่าให้หาตัวนี้ที่มันเป็นวัสดุนิ่มๆอย่างตัวนี้มันเป็นยางนะครับของ UGREEN เองเนี่ยเวลามันแปะไปเนี่ยมันจะทำให้ไม่เกิดรอยนะครับทีนี้หลายคนก็จะมีความสงสัยอีกว่าเฮ้ยแล้วแท่นชาร์จพวกนี้เทียบกับอะแดปเตอร์ชาร์จที่เสียบตรงมันมีความเร็วในการชาร์จแตกต่างกันขนาดไหนนะครับผมมีการทดสอบนะครับโดยเริ่มต้นเนี่ยผมจะมีอะแดปเตอร์ชาร์จที่มีกำลังไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับจริงๆ iPhone เนี่ยมันชาร์จได้สูงสุดแค่ สี่สิบ วัตต์เท่านั้นนะครับมันไม่สามารถชาร์จ หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้แหละแต่ผมหาอะแดปเตอร์ที่จ่ายไฟได้สูงที่สุดเอาไว้ก่อนนะครับผมเสียบชาร์จเข้าไปไฟวิ่งจริงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด วัตต์แล้วแต่เลยนะครับผมมีลองทดสอบการชาร์จนะครับแบตเตอรี่ สองเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าเสียบสายชาร์จเนี่ยใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง นาทีนะครับแล้วผมก็ลองใช้ตัวแท่นชาร์จ UGREEN ตัวนี้นะครับแล้วก็ใช้ช่อง MagSafe ก็คือในการแปะตัวนี้นะครับกำลังไฟวิ่งอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับแบตเตอรี่จาก สองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาประมาณ สี่สิบสอง นาทีครับแล้วทีนี้ครับผมก็เลยอยากรู้ต่อว่าถ้าชาร์จจาก สองเปอร์เซ็นต์ ไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะถ้าคุณเสียบสายตรงเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ สี่สิบสี่ นาทีครับแต่ถ้าสมมติคุณใช้งานใน MagSafe นะครับก็คือแท่นชาร์จ UGREEN ตัวนี้นะครับจะใช้เวลาที่ หนึ่งชั่วโมง สิบสาม นาทีด้วยกันต้องบอกตรงๆว่าผมไม่เคยใช้ iPhone แล้วชาร์จไร้สายเร็วเท่านี้มาก่อนแท่นชาร์จไร้สายที่ผมเคยมีเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าโอ้โหกว่าจะขึ้นแต่ละเปอร์เซ็นต์เหนื่อยเหลือเกินนะครับแล้วผมซื้อมา สามสี่ พันบาทตัวนี้ แปดร้อย กว่าบาทคือซื้อได้แล้วนะครับทีนี้ครับมันจะเริ่มมีความแตกต่างตอนช่วงท้ายนิดนึงครับแบตเตอรี่ตั้งแต่ แปดสิบ จนถึงเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะวัดค่าได้ยากมากแล้วเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับ iPhone นะตอนนั้นๆเลยว่าเขาจะยอมปล่อยกระแสไฟไหมหรือว่าจะเบรกไว้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมลองเสียบทิ้งไว้นะครับถ้าเป็นแบบมีสายเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมง สิบเจ็ด นาทีแต่ถ้าสมมติเป็นแบบไร้สายจะใช้เวลาที่ สามชั่วโมง สี่สิบ นาทีซึ่งในการชาร์จแบตในชีวิตประจำวันเนี่ยส่วนมากเราจะใช้เต็มที่กันอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จาก สี่สิบสี่ นาทีเป็น หนึ่งชั่วโมง สิบสาม นาทีผมถือว่า ยอมรับได้นะครับสำหรับตัวเทคโนโลยี Qi ทู ที่รอบนี้เนี่ยทาง iPhone ได้อัปเกรดขึ้นมาเป็น Qi ทู สองจุดสอง แล้วก็แท่นชาร์จเราสามารถหาในท้องตลาดที่ราคาเป็นมิตรได้มากกว่าสมัยก่อนมากๆนะครับแล้วก็อย่างเจ้าตัว UGREEN ตัวนี้จากที่ผมได้ลองใช้งานมาคือมันค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับคนที่ใช้พวก iPhone นะครับเพราะว่าด้านล่างตรงนี้เขารองรับการชาร์จ AirPods ที่ ห้า วัตต์นะครับแล้วก็ด้านข้างตัวนี้เขาจะมีตัวสาย ยู เอส บี Type C ที่เป็นรูช่องที่สองนะครับคุณสามารถเอาไปเสียบชาร์จกับพวกนาฬิกาสมาร์ทวอทช์นะครับสามารถเสียบชาร์จเข้าไปที่ช่องนี้ได้ก็รองรับ output ห้า วัตต์ดังนั้นหมายความว่าถ้าคุณมีอะแดปเตอร์หนึ่งตัวที่เป็นอะแดปเตอร์รุ่นใหม่ของ iPhone ก็ได้หรือคุณจะซื้อของ UGREEN ก็ได้คุณซื้ออะแดปเตอร์ประมาณสัก สี่สิบ วัตต์ครับคุณชาร์จตัวมือถือคุณชาร์จตัว AirPods และคุณก็ชาร์จนาฬิกามันก็จะจ่ายไฟกำลังรวมได้ที่ สามสิบ วัตต์ด้วยกันนะครับซึ่งมันพกพาค่อนข้างสะดวกมากเนี่ยพับแบบปุ๊บเป็นตลับหนึ่งตัวแล้วคุณจะใช้คือเสียบสายแค่เส้นเดียวคือจบแล้วถ้าสมมติคุณจะพกพาไปไหนมาไหนมันคือพกแค่นี้กับอะแดปเตอร์หนึ่งตัวมันค่อนข้างสะดวกมากนะแล้วก็เท่าที่ผมได้ลองใช้งานมาเนี่ยไม่เจอปัญหาแต่อย่างใดโดยเฉพาะเรื่องความร้อนหลายคนอาจจะกังวลว่าเฮ้ยชาร์จแล้วมันร้อนชาร์จไร้สายแล้วมันร้อนซึ่งการชาร์จไร้สายพวกนี้มันไม่ร้อนเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับแล้วก็เทคโนโลยีในการแบบเขาเรียกว่าตรวจสอบอุณหภูมิอ่ะอย่างอันเนี้ยผมยกตัวอย่างอย่างแท่นชาร์จ UGREEN ตัวนี้แล้วกันนะครับอันเนี้ยมันเป็นรหัสโมเดลรุ่นตัว ดับเบิลยู เจ็ดห้าสอง นะครับซึ่งเขาจะมีการตรวจสอบอุณหภูมิถึง สองร้อย ครั้งต่อวินะครับดังนั้นไม่ต้องกลัวแล้วว่าโทรศัพท์มือถือเราจะมีปัญหาอะไรไหมแล้วก็ในเรื่องของการป้องกันนะครับเขามีการป้องกัน แปด ชั้นอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าคุณควรที่จะต้องซื้อของที่ได้มาตรฐานอย่างตัว UGREEN วันนี้ที่ผมเอามาพูดถึงเนี่ยโอเคเป็นตัว MagFlow สอง สอง in หนึ่ง นะครับก็ถามว่ามันป้องกัน แปด ชั้นยังไงบ้างหนึ่งเลยป้องกันการชาร์จเกินนะครับป้องกันไฟเข้าเกินนะครับป้องกันอุณหภูมิสูงนะครับป้องกันการลัดวงจรนะครับป้องกันไฟฟ้าสถิตเพราะว่าตัว body ของเขาเป็นพลาสติกนะครับแล้วตัวนี้เป็นยางดังนั้นไม่เกิดไฟฟ้าสถิตทำให้ไปช็อตตัวโทรศัพท์มือถือแน่นอนแล้วก็ป้องกันพลังงานเกินแบบจ่ายจนเกินทำให้อุปกรณ์มันเสียหายนะครับแล้วก็การตรวจจับวัตถุแปลกปลอมเพราะว่าตัวนี้มันจะมีการจ่ายไฟถูกต้องไหมครับบางทีคุณเอาอุปกรณ์อื่นมาวางแล้วถ้ามันไปจ่ายแล้วทำเป็นความร้อนแทนอาจจะอันตรายนะแล้วก็ตัวแท่นเนี้ยมันปรับได้แบบเจ็ดสิบองศานะครับผมก็ถือว่าดีมากใครที่แบบว่าอยู่บ้านอยากจะทำตัวนี้ให้มันเป็นนาฬิกามันทำได้นะคุณแปะชาร์จไร้สายไงครับอันนี้คือข้อดีของตัว iPhone ครับกลายเป็นวันที่นาฬิกาแอบหลายคนไม่ได้ใช้ iPhone ไม่รู้วางตั้งอย่างนี้ครับ จะกลายเป็นหน้าจอไว้แสดง display ก็ใช้งานได้หลากหลายนะครับใครที่แบบว่าอยากจะหาอะแดปเตอร์ชาร์จไร้สายสักตัวหนึ่งเอาไว้ใช้งานกับ iPhone นะครับต่อไปนี้เวลาจะซื้ออย่าลืมนะครับมองหาที่กล่องครับ Qi ทู สองจุดสอง ถึงจะได้เต็มประสิทธิภาพถ้าคุณใช้แค่ Qi ทู สอง อาจจะไม่เต็มนะครับต้อง สองจุดสอง ถึงจะดึงประสิทธิภาพได้เต็มที่ก็ลองดูแล้วกันอันนี้ถือว่าเป็นเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกที่ iPhone มีมากกว่าคนอื่นเพราะผมเชื่อได้ว่า <laughs> ไอพวกคนที่ไม่ได้ใช้ iPhone อยากใช้ MagSafe กันใช่ไหมล่ะครับ คุณก็ไปซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมได้ครับ ที่มันจะเป็นแบบวงแม่เหล็ก ไปซื้อวงแม่เหล็กมา สามารถใช้งานชาร์จไร้สายได้ ลองดูครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวรอบหน้าผมเจอฟังก์ชันอะไรแปลกๆ ล้ำๆของ iPhone อีก เราจะเอามารีวิวฟีเจอร์ให้ฟังกันไปแล้วครับผม สวัสดีครับ